วันนี้นะครับ เรามาอยู่ในเกม Five Nights at Freddy 3 กันนะครับ เราจะมาเล่นกันนะครับ ก็ผมเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้แล้วก็จ่ายเงินมาเมื่อกี้เลยมา ร้าน Freddy Fazbear กลายเป็นร้านผีสิง นะครับ เนี่ยเที่ยงคืน เกมแพ้เลย เปิด
Hey, hey, glad you came back for another night. I promise
ขอทำมินิเกมก่อนนะครับ
it'll be a lot more interesting this time.
ผมขอทำมินิเกมก่อนมินิเกม
We found some great new relics.
บอลบอย มินิเกม ขอทำมินิเกมก่อน ทำมินิเกม ต้องเดินกลับไปครับ ห้ามไม่ต้องออกนะครับ ให้เดินกลับไปครับ เดินกลับไป สงสัยไหมครับ ว่าเดินมาทำไม นี่ครับ มานี่ครับ แล้วก็มาที่เด็กคนนี้ครับ นี่เดินมาตรงนี้ครับ แล้วก็ลอดไป ก็จะเจอลูกโป่งอันสุดท้ายครับ แล้วก็จะเจอเด็กร้องไห้ เก็บ เด็กก็จะหายร้องไห้ครับ เนี่ยภาพจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเริ่มคืนใหม่ วันที่ 1 Springtrap จะอยู่ห้องไหนนะลืม Springtrap อยู่ห้องไหน จะอยู่ห้องแถว เดินออกมา เดินออกมา นี่คือห้องยามแล้วนะ เดินออกมาที่ผมเห็นใน trailer ก็เดินออกมาตรงนี้ เดินออกมาตรงนี้ก็จะเห็น ตรงนี้เป็นทางเดิน แต่ถ้าเดินออกมาตรงนี้ดูตรงนี้ก็จะเป็นห้องของ Springtrap เฮ้ยนี่เป็นทางออก เดินออกมา เดินออกมามุดท่อ เดินตรงนี้ เฮ้ยยิงทางเลย มา เฮ้ยลืมไปต้องดูท่อด้วยดิ ท่อไม่มีอะไร จำได้ว่าจะมีมินิเกมมินิเกมนะ อยู่ตรงเนี้ย มันอยู่ไหนนะ สปริงแทร็ปไม่มานะครับ วันนี้จะเป็นการซ่อม การซ่อม เดี๋ยวนี้ตีสองแล้ว ใกล้จะ6 โมงแล้วตอนนี้ตี 2จะบอกให้นะครับ ทางเดินตรงเนี้ย Springtrap มันจะออกมาเยอะครับ ทางเดินฝั่งตรงเนี้ย Springtrap มันจะเดินเยอะ เดี๋ยวอะไรอะ ตรงนี้อะไร ผมเห็นคุณเนี่ยคุณผู้ชมลองดูตรงมุมขวาดิครับเหมือนเห็นอะไรไหม ตัวอะไร เนี่ยสวนทางเนี้ย Springtrap เขาจะเดินเยอะสุดครับ นี่ห้องนี้ Springtrap จะอยู่ Springtrap จะอยู่ห้องนี้ เช็คให้ทั่ว โอเคไม่มีอะไร ตัวดิไป กด สร้างเสียงแก๊กสร้างเสียงตึ๊กตึ๊กตึ๊กไป การปิดประตูในท่อก็คือแบบนี้ กดดิ นี่คือทางเข้าท่อจากด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราจะมีท่ออยู่ครับเนี่ยด้านหลังตัวเราเนี่ย ทุกคนเห็นตรงนี้ใช่ไหมเห็นเนี่ย ผมได้ยินมาว่ามันจะเหมือนเป็น Golden Freddy ไม่ใช่ Shadow Freddy ครับ น่าจะมาเลยยังไม่มา ตี 6 โมงแล้วไม่มีอะไรเลยอ่ะ6 โมงไม่ คืนที่หนึ่งจะไม่มีอะไรครับ เนี่ยนี่มินิเกมมินิเกมมินิเกม มินิเกมเก็บตัวแล้วครับ มินิเกม มินิเกมเก็บตัวของมันเกิล จะเดินออกกลับเหมือนเดิม เจอทางออกกลับเหมือนเดิมเลย เจอทางออกกลับไปข้างหลังเหมือนเดิม นี่ครับมันจะมีรูแบบนี้ เอาลงไป อุ้ย เนี่ย ก็จะมีเคครับ เดินเข้าไปจบ คืนที่สอง คืนนี้จะเริ่มมีตัว Springtrap แล้วนะครับ คืนนี้จะเริ่มมี Springtrap แล้ว
Hey man, okay, I have some awesome news for you. First of all, we found some vintage audio training cassettes.
นี่จะเป็นที่เรียกเสียงเด็กนะครับที่
Dude, these are like prehistoric.
Springtrap มันไป
I think they were like training tapes for like other employees or something like that. So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction.
Dude, that makes us feel legit, man. But I have an even better surprise for you. <laughs> And you're not gonna believe this. We found one. A real one. Gotta go, man.
Hello.
Well, look, it's in there somewhere. I'm sure you'll see it. Okay, I'll leave you with some of this great audio that I found. Talk to you later, man. Hello? Hello, hello. Welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza.
Whoa, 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 whoa.
แล้วก็บอส
These tapes will provide you with much needed information on how to handle slash climb into slash climb out of mascot costumes. Right now we have two specially designed suits that double as both animatronic and suit.
ฟอบฟอบ ฟอบฟอบฟอบ
So please pay close attention while learning how to operate these suits,
ฟอบฟอบ
as accidents slash injuries slash deaths slash irreparable and grotesque maiming can occur.
โอเค
First, we will discuss how to operate the mascots when they are in animatronic form. For ease of operation, the animatronics are set to turn and walk towards sound cues.
Springtrap มาแล้วนะ
This is an easy and hands-free approach to making sure the animatronics stay where the children are for maximum entertainment
นั่น ไง Springtrap มาแล้ว ล่อล่อล่อ
ถ้าคุณรู้แล้วแหละว่าลาก้าคืออะไร
slash crowd-pleasing value.
มาแล้ว
To change the animatronics to suit mode, insert and turn
ขอกลับไปห้อง นะ
Springtrap มาแล้ว
firmly the hand crank provided by the manufacturer. Turning the crank will recoil and compress the animatronic parts around the sides of the suit, providing room to climb inside.
มาแล้ว ล่อ ล่อมันตรงนี้ให้เข้าไปที่เดิม
Please make sure the spring locks are fastened tight to ensure the animatronic devices remain fixed. We will cover this in more detail in tomorrow's session. Remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
โอเค Springtrap กลับ มาแล้ว โอเค Springtrap กลับมาแล้ว คืนที่สองจะเริ่มมีอะไรแล้วครับ
เฉยๆออกไปตามกันดีกว่า ถ้าเราออกไปจากที่บางทีอาจจะได้เจอไอเทมสำคัญสำคัญในพัฒนาการ ถ้างั้นฉันขอรออยู่ที่นี่ได้ไหมพวกเราไปกันเลย
กลับมาแล้ว
งั้นก็ตามใจมึง
Springtrap กลับมาแล้ว Springtrap กลับมาแล้ว
เอ้าลุงเพื่อนผมสองคนมาที่ไหนครับโอ้ลืมบอกไปเกมกระดานในครั้งนี้ถ้าพวกเธอไม่ได้อยู่รวมกลุ่มกันพวกเธอจะไม่สามารถมองเห็นและสื่อสารกันได้ โห อย่างนี้เลยเหรอเนี่ยเทคโนโลยีกระดานพิศวงมีดีนี่ล้ำนะงั้นผมขอไปด้วยครับลุง อ้าวไหนมึงบอกจะอยู่ในห้องไงกูไม่อยากอยู่คนเดียวอยากอยู่กับตัวนอกเกมอีกต่างหากงั้นเราสามคนไปด้วยกันเลย แต่เกมกระดานพิศวงในครั้งนี้น่ากลัวมากเลยนะถ้าพวกเราอยู่แยกกันจะไม่สามารถสื่อสารกันได้ด้วย งั้นแบบนี้พวกเราก็ไม่ควรแยกกันสินะครับ ใช่ใช่ต้องรวมกลุ่มกันเอาไว้ คิดจะรวมกลุ่มกันอย่างนั้นหรือฉันเนี่ยวางแผนเอาไว้แล้ว
เดี๋ยวนะ
พวกแก
เมื่อกี้มันมีสัญญาณ
จะต้องเจอกับสถานการณ์ที่สำคัญที่ต้อง
เมื่อกี้มันมีสัญญาณขาดหาย
คราวนี้แหละ
สปริงแท็บเราจะเดิน
จะต้องเป็นฝ่ายชนะบ้าง <laughs> ไม่เห็นจะมีซอมบี้แขกสักตัวเลย
ไม่ได้เดิน
ไม่มีก็ช่วยไหม
ก็ คือผมจะเล่นถึงเฮ้ย มาตอนไหนเนี่ย โอ้ตายเลย เป็นเรื่องถึงคืนที่สองนะครับ ผมจะเล่นถึงคืนที่สอง ผมจะเล่นถึงคืนที่สามแล้วเดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไป อัด เดี๋ยวค่อยไปอัด
อีโบย
ภาคสี่ต่อ
ออกไปไหนวะ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้มันยังเป็นตอนกลางวันอยู่
เดี๋ยวค่อยไปถ่ายภาคสี่
อาจจะมาตอนกลางคืนก็ได้ ไปสำรวจที่ร้านขายของตรงนู้นดีกว่าเผื่อจะเจออะไรบ้าง โอ้เละเทะไปหมดเลย แต่อาจจะยังพอมีอะไรให้เก็บได้บ้าง เฮ้ยมึงจะยิงทำไมเนี่ยกูยิงเรียกแขกอะแขกบ้านป้ามึงสิเดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอกไม่มีซอมบี้แบบนี้ไม่มันเลยว่ะ ประตูบานนี้เหมือนจะล็อกเอาไว้ เท่าที่จำได้ ถ้าเป็นโจรจะสามารถเปิดประตูนี้ได้นะครับไปเปิดสิมึงมี skill นี่ เปิดไป คิดทำไมวะโอ้ยไอ้เฮ้ยกูจะได้ยิงอะไรวะ เปิดเถอะครับท่านอาจารย์ส่วนใหญ่ในเกมซอมบี้ประตูที่ล็อกเอาไว้จะมีไอเทมสำคัญ ก็ได้ก็ได้ เฮ้ย
คิดไปเร็ว ไปด้วย
เป็นไงบ้างมีอะไรไหม
สปริงแท็บไปแล้ว
ข้างในมีซอมบี้ใช่ไหมได้กูยิงเรียกแขก
เขียนมาแล้ว
มึงจะบ้าปะเนี่ยสติกูจะแตกอยู่แล้ว ดูเหมือนว่าในนี้จะเป็นห้องของ เจอไอเทมสำคัญจนได้
สปริงแท็บสปริงแท็บไม่เดินแล้วสปริงแท็บไปแล้ว
ก็ กูเจอเด็กกว่านั้นอีก เฮ้ยจะเปิดตัวกูอุ้ย
อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะอย่าบอกนะว่า
ไม่มีเลย เจออะไรวะ
เอา สปริงแท็บยังอยู่
ที่หน้าประตูนะ เอา มาจนได้แขกมาสักทีไม่รอตั้งนาน
โอเคสปริง เอ้ย
ยินดีต้อนรับ
โอเคสปริงแท็บไปแล้วสปริงแท็บไปแล้ว
ไม่ตายด้วยว่ะ ยังไม่ตายอีก เกมซอมบี้มันต้องยิงที่หัวสิกูรู้นะแต่แค่ไม่อยากให้มันรีบตายตอนนี้ มาโดดมานั่นแหละแบบนั้นเข้ามา อีก อีกนิด อีกนิด เรียบร้อย ทำไมมึงหุบวะ
นี่คือห้องใกล้ๆที่สปริงแท็บอยู่หรือเปล่า
มึงซอมบี้ แล้วเรามาทำแบบนี้กันทำไม
เออใช่นี่คือห้องใกล้ๆที่สปริงแท็บ
เรากลับกันเถอะ
งั้นถ้าสปริงแท็บจะมุดท่อก็ต้องมุดท่อตรงนี้
กูขอเตรียมการหน่อยนะ
สปริงแท็บออกมาแล้ว
วันนี้สำรวจกันพอแล้ว หลังจากนี้ก็แค่เก็บตัวและรอให้ถึงเช้า
สปริงแท็บ ไม่ สปริงแท็บมาแล้ว
เราก็จะชนะ กูขอร้องที่ว่า อย่าหาเรื่องเลย
โอเค เราห้ามพลาดสายตาจากสปริงแท็บ
งานนี้จะชนะเกม
เพราะว่าสปริงแท็บเป็นแค่ตัวเดียวที่ทำให้เราตายได้
ไปนะ มีเสียงประตู
ตัวอื่นมันเป็นแค่ phantom หรือผีนั่นเอง
ฉันไม่ช่วย
มันเป็นภาพหลอน
ฉันไม่ช่วย
มันเป็น phantom หรือเป็นภาพหลอนหรือเป็นผีอะไร
ไม่ช่วย มึงอะไปที่อื่นซะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย Balloon Boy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 
ซอมบี้มีสองประเภทแต่พวกซอมบี้ รู้ชื่อเลย ซอมบี้ เรื่องอะไร
ปิด Springtrap Springtrap Springtrap
โอ้โห ลาลาแสดงว่านายเล่นเกมซอมบี้เยอะนะเนี่ยถ้าเป็นเรื่องเล่นเกมแล้วก็ผมเล่นแผนที่เป็น
Springtrap โอเคซ่อมก่อนซ่อมก่อน
เฮ้ย มึงอะไปซะไม่งั้นกูยิงทะลุประตูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างน้อยก็ขอคุยกับเขาหน่อยเถอะ ขอโทษนะครับไม่ทราบว่ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าเสียงจากหลังประตูกล่าวว่าเขาหนีซอมบี้มา ไม่มีที่อยู่ให้ไปแล้วจริงๆเพราะว่าตอนนี้มันมืดมากแล้ว
Springtrap Springtrap เขียนเดินมาละ
ขอพักที่นี่สักหนึ่งคืนแล้วพรุ่งนี้เช้าเขาจะไป ไม่ให้โว้ยเสียงจากหลังประตูพูดขอร้องเขาบอกว่า
โอเค
ลุงแม่ที่บอกที่อยู่ของเหล่าซอมบี้เขาจะมอบให้ถ้ายอมให้เขาเข้าไปแผนที่ที่บอกที่อยู่ของเหล่าซอมบี้งั้นเหรอ น่าสนใจ
มาแล้ว
ไม่เห็นจะมีประโยชน์เลย แล้วเขายังรู้อีกว่าซอมบี้มีกี่ประเภทบางทีมันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้
กล้องเสียกล้องเสียกล้องเสีย
งั้นก็เข้ามา ชายแปลกหน้าบอกขอบคุณเอาละทีนี้ส่งแผนที่มาแล้วก็ไปยืนดูห้อง ได้รับแผนที่พวกซอมบี้ ทีนี้ก็เล่าข้อมูลของพวกซอมบี้มา ชายแปลกหน้าบอกว่าซอมบี้มีสองประเภทประเภทแรกคือพวกปกติเจอได้ทั่วไปแค่ยิงที่หัวก็สามารถจัดการได้แต่ประเภทที่สองนี้อันตรายมากหากเจอต้องหนีเท่านั้น
ปิดปิด ปิดปิดปิดดิ ปิด
มันเป็นยังไงหรอประเภทที่สองเนี่ย
โอเคปิด
มันคือคนธรรมดาที่ได้รับวัคซีนที่ไม่มีคุณภาพเข้าไปทำให้กลายเป็นซอมบี้ตัวใหญ่เขายังมีสติบางส่วนที่ยังคงเป็นมนุษย์อยู่เพราะงั้นมันเลยจะฉลาดกว่าซอมบี้ปกติและมันยังสามารถควบคุมฝูงซอมบี้ได้ด้วย
อ๋อการปิด ประตูก็คือกดที่ประตู
พวกเราเรียกมันว่า ราชาซอมบี้ โอ้ ฟังแล้วก็เปรี้ยวปากอีกแล้ว ใน ที่มีบอกไว้ว่าราชาซอมบี้อยู่ที่ไหน กูขอแล้ววะอย่าไปเลย ข้าไม่มีอะไรแล้ว งั้นขอตัวไปก่อน ข้านำหน้ากลับไป
โอเค
ก่อนตอนเช้า กูจะต้องฆ่าราชาซอมบี้ให้ได้ เดี๋ยวก่อนสิ การฆ่าราชาซอมบี้ไม่ได้อยู่ในแผนการ เราไม่มีความจำเป็นจะต้องไปฆ่ามัน มึงก็เล่นเกมมาเยอะนี่ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
ศัตรูที่เราไม่ต้องสู้แต่เราเสือกไปสู้นะ
โอเค
เจอกันตอนเช้า
ดูกล้องแมนเนี่ยแหละไม่ต้องไปไหน
โถ่เอ้ยหาเรื่องจริงๆเลย
อย่าพลาดสายตาจากมันเด็ดขาดโอเค6
จริงด้วย
โมงแล้ว
ลืมเรื่องนั้นไปสนิทเลย
6 โมงแล้ว
ลืมอะไรเหรอเจษฎา ลืมเช็คว่าลุงคนนั้นติดเชื้อหรือเปล่า
มามินิเกมมา อันนี้พิซซ่าเอ้ยเอ้ยเออชิก้าชิก้าชิก้า ชิก้าเก็บคัพเค้กเอ้ยคัพเค้ก คัพเค้กอะไรคัพเค้ก เอ้ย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 ว้าย ให้เด็ก ยังไงต่ออ๋อไปทางนู้น ปิง กระโดดกระโดด ไปทางนั้นไม่ทันเลยต้องออกมาก่อน ไปทางนั้นไม่ทันเลยต้องออกมาก่อน คืนที่สาม จะโหดขึ้น
Hello, hello. For today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques.
คืนที่สามต้องผิวๆ หน่อย
When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit.
เดี๋ยวเจษ ฎา ลืมเช็ค ว่าลุงคนนั้นติดเชื้อ หรือเปล่า
It may take a few moments to position your head and torso between these parts in a manner where you can move and speak. Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit.
อันนี้ เป็นคืนที่สามแล้วนะครับ คืนที่ สามแล้ว
Do not touch the spring locks at any time. Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose.
โง่ ตกใจ หมดเลย นึกว่าจะ
ผม
In the case that the spring locks come loose while you are wearing the suit,
โหลด ภาคหนึ่ง กับ ผมโหลดภาคหนึ่งกับ ภาคสองไม่ได้ผมมีเงินไม่
please try to maneuver away from populated areas before bleeding
พอ
มึง
out,
แล้วเพื่อนกูหรือเปล่า
as to not ruin the customer experience.
ดูเหมือนว่าเธอจะแยกเพื่อฆ่าซอมบี้
As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room.
เพื่อ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ลืม
มันไปแล้ว
Every location is built with one extra room
มันไปแล้ว อยู่ตรงนี้
that is not included in the digital map layouts programmed into the animatronics or
เรายังเหลืออะไรเลย
โอเค
security system.
ทำยังไงดี เนี่ย
This room is hidden to customers,
เจษฎา อยู่แถวนี้หรือเปล่า
invisible to animatronics, and is always off camera.
โกรธ ไปหมดแล้ว
เอ้ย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 เมื่อกี้อะไรอะ
As always, remember to smile.
นี่มันวัคซีนที่
You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
ไม่มีคุณภาพนี่
ไปหมดเลยตกใจตกใจตกใจหมดเลย สะดุ้งเลย สะดุ้งเลย สะดุ้งเลยเมื่อกี้ สะดุ้งเลย โอ้ลูกโตอีกสปริงแทบอีกโอ้โหตายเลย
ใครหรอ
เออโอเคครับถึงคืนที่สามแล้ว
ใคร ไม่ใช่
แต่ผมไม่ผ่านโอเคก็พอแหละไปแล้ว
ซอมบี้